การ resize บ้านให้มัน fit in อะกับ3คนแม่ลูกด้วยอะแล้วมันไม่ใช่พ่อแม่ลูกด้วยเนอะมันแม่แล้วก็ลูกๆด้วยอะค่ะมันก็น่าจะง่ายขึ้นกับการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยค่ะเด็กก็โตขึ้น อาจจะเริ่มคิดเรื่องไปเรียนต่ออะไรเงี้ยค่ะก็เลยมันก็เลยเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลง
อืม
อะไรเงี้ยค่ะ
จริงๆรู้สึกไงพอเราประกาศขายบ้านปุ๊บคนบอกว่าอุ๊ยตกอับหรือเปล่าไม่มีงานหรือเปล่าไม่มีจะกินหรือเปล่า
จริงๆเราก็ไม่ได้เป็นคำพูดที่ผิดเลยนะปีนี้มันก็ค่อนข้างเป็นปีที่ซบเซา พูดง่ายๆก็งานน้อยลง ก็ไม่ผิด แต่มันก็เป็นวัยที่เราเปลี่ยนแปลงด้วยและเราก็รู้สึกว่า น่าจะมีคนมาดูแลบ้านหลังเนี้ยที่เรารักและเรารู้สึกว่า อยากให้เขาเป็นประโยชน์มากกว่านี้คนที่มาอยู่ใหม่อ่ะน่าจะทำประโยชน์ได้มากกว่าและดูแลเขาได้มากกว่าพูดอะไรกันน้ำตาไหลคือ
อืม อืม
ตุ๊กก็รักเขาอะแต่ก็อยากให้คนแบบมาดูแลเขาดีๆอะไรเงี้ย
คือมันใหญ่เกินความจำเป็น
ด้วยและการที่บ้านอะโอนเปลี่ยนเจ้าของที่ดูแลได้ดีขึ้นเราก็ได้สตางค์มาสตางค์เนี้ยเราทำให้ลูกอะได้ตามฝันในสิ่งที่เขาต้องการเขาก็จะได้เรียนต่อ
อืม
แล้วก็ได้ทำอะไรมากขึ้นเพราะว่าชั้นสูงขึ้นก็ใช้สตางค์เยอะขึ้น
อ่ะถึงเรื่องขายบ้านบ้างค่ะตอนนี้เป็นไงบ้าง
โฆษณาทางนี้เลยนายเอ็น
ได้เลยค่ะเออ
ค่ะคุณวาวาเขาหลายรายการต้องทำชื่อรายการเขานี่โฆษณาทางนายเอ็นเลยค่ะ
เออ
ก็เรียนเชิญนะคะก็ คือด้วยทุกอย่างด้วยการขยับขยายแล้วก็ลูกโตขึ้นแหละลูกไม่ใช่เป็นวัยแบบว่าวิ่งเล่นนู่นนี่แล้วก็โตขึ้น ก็การ resize บ้านให้มัน fit in อะกับ3คนแม่ลูกด้วยอะแล้วมันไม่ใช่พ่อแม่ลูกด้วยเนอะมันแม่แล้วก็ลูกๆด้วยอะค่ะมันก็น่าจะง่ายขึ้นกับการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยค่ะเด็กก็โตขึ้น อาจจะเริ่มคิดเรื่องไปเรียนต่ออะไรเงี้ยค่ะก็เลยมันก็เลยเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลง
อืม
อะไรเงี้ยค่ะ
จริงๆรู้สึกไงพอเราประกาศขายบ้านปุ๊บคนบอกว่าอุ๊ยตกอับหรือเปล่าไม่มีงานหรือเปล่าไม่มีจะกินหรือเปล่า
จริงๆเราก็ไม่ได้เป็นคำพูดที่ผิดเลยนะ คือไม่รู้น้องวาวารู้ป่ะปีนี้มันก็ค่อนข้างเป็นปีที่ซบเซา พูดง่ายๆก็งานน้อยลง ก็ไม่ผิด แต่มันก็เป็นวัยที่เราเปลี่ยนแปลงด้วยและเราก็รู้สึกว่า น่าจะมีคนมาดูแลบ้านหลังเนี้ยที่เรารักและเรารู้สึกว่า อยากให้เขาเป็นประโยชน์มากกว่านี้คนที่มาอยู่ใหม่อ่ะน่าจะทำประโยชน์ได้มากกว่าและดูแลเขาได้มากกว่า
อืม อืม
ลูกเราเหมือนแบบ เรียนเยอะขึ้นโตขึ้นเป็นนักกีฬา6 โมงออกจากบ้านแล้วค่ะ แล้วฮอกกี้น้ำแข็งอ่ะกลับดึกเล่นเป็นกีฬาที่เล่นดึกด้วยค่ะถึงบ้าน5 ทุ่มทุกวันเลย
อืมเรียกว่าตอนนี้คือมันใหญ่เกินความจำเป็น
ด้วยและการที่บ้านอะโอนเปลี่ยนเจ้าของที่ดูแลได้ดีขึ้นเราก็ได้สตางค์มาสตางค์เนี้ยเราทำให้ลูกอะได้ตามฝันในสิ่งที่เขาต้องการเขาก็จะได้เรียนต่อ
อืม
แล้วก็ได้ทำอะไรมากขึ้นเพราะว่าชั้นสูงขึ้นก็ใช้สตางค์เยอะขึ้นด้วยค่ะ
อืมตอนนี้เป็นไงบ้างครับมีเริ่มมีคนมาสนใจ
ก็มีนะคะก็ถือว่าเข้มข้นแต่ก็ยังแบบใครสนใจก็มาดูได้นะคะยังมาดูได้ก็ยังอยากได้แบบ คิดว่าเขามีเนื้อคู่ของเขา เขาน่าจะแบบได้เจอเนื้อคู่พูดแล้วก็น้ำตาไหลคือ ตุ๊กก็รักเขาอะแต่ก็อยากให้คนแบบมาดูแลเขาดีๆอะไรเงี้ย
จริงๆใจเราก็เสียดายแหละ
ยอมรับได้มากกว่าว่าชีวิตมันเปลี่ยนแปลงเราก็แบบไม่ได้อบรับเหมือนแบบเวลาหนูผอมลงหนูก็จะไม่ได้ใส่เสื้อไซส์เดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ไลฟ์สไตล์เราก็เปลี่ยนแปลงมันก็จะเหมาะสมขึ้นแล้วในการเปลี่ยนอะ มันเปลี่ยนแบบพื้นที่บ้านบางส่วนเราไปอยู่หลังเล็กลงบางส่วนที่เล็กลงอ่ะก็กลายเป็นสตางค์ให้ลูกไปเรียนอะไรเงี้ย
15 ปีกับบ้านหลังนี้ เป็นยังไงบ้าง
ดีค่ะก็ขอบคุณแบบทุกอย่างอะไรเงี้ยขอบคุณทั้งหมดที่แบบ สร้างมาด้วยกันเนาะแล้วก็ เขาให้เราอยู่อย่างร่มเย็นมาโดยตลอดลูกๆเติบโตแบบมีที่วิ่งเล่น ทุกอย่างในบ้านแบบเป็นเพื่อนเราต้นไม้นู่นนี่มองไปตรงไหนมันก็อุ่นหมดเลยอ่ะมันแบบ มีชีวิต
เออ
นั่งโซฟาตัวนี้ก็แบบตัวนี้แหละถ้าวันไหนเหนื่อยจะต้องนั่งตรงนี้เพราะรู้ว่านั่งปุ๊บมันจะคลายเหนื่อย
เออ
หิวนั่งตรงนี้นั่งตรงนี้เราจะอร่อยอะไรเงี้ยทุกอย่างแบบมันมีชีวิตมันเป็น family ของเราเพราะว่าตุ๊กอยู่เป็น family ที่แรกก็ที่นี่แพลวมาอยู่ก็คือขวบหนึ่ง ภูมิก็คือมาท้องที่นี่อะไรเงี้ย
ทำใจลำบากไหมอาการที่แบบต้องทิ้งบ้านที่เรารักไป
จริงๆเราไม่ได้ถึงกับลำบากนะคะมันเหมือนเป็นการตัดสินใจจากบริบททุกอย่างอะเราอาจจะแก่ขึ้นด้วยอะค่ะเราก็เลยเหมือนตัดสินใจด้วยความเข้าใจทุกอย่าง แต่ว่าถามเลยแบบ 100% มี feeling เสียดายมี feeling ทำใจลำบากมันมีแต่ว่าทุกอย่างมันพอดี คิดว่าการเปลี่ยนแปลงอะทำให้เราสบายตัวขึ้นเราอะขยับมาเนี่ยเราน่าจะมีความสุขขึ้น ดูแลได้คือเราอาจจะแบบเริ่มดูแลไม่ไหวแล้วเพราะเขาก็ต้องการดูแลหลายอย่างอะไรเงี้ย
ลูกๆว่าไงบ้างคะ
เขาเข้าใจค่ะเพราะว่าเขา รักแหละเขารักเพราะว่าเคยถามเล่นๆ2 ปีที่แล้วอ่ะเขาก็ไม่ได้ agree แสดงว่าเขารักและเขาติดแต่เด็กอ่ะเขาก็ โตมาที่เดิมที่เดียวเนอะเขาเคยอยู่ที่เดียวแต่เขาเข้าใจและเขา สนใจในความฝันเขามากกว่า เขายังอยากทำอะไรอีกเยอะที่มันต้องใช้สตังค์ใช่
แปลว่าเราทำทุกอย่างได้เพื่อลูกของเราแล้ว
อ๋อแน่นอนพี่ตุ๊กไม่มี อะไรแล้วเลยอ่ะพี่ตุ๊กไม่ เราก็ปลายทางแล้วนะคะพี่ตุ๊กนี่แบบ มีงานทำก็คือโอเคมากทุกคนแข็งแรงโอเคแล้วเลยแบบ เข้าใจแล้วเวลาแบบคนที่โตกว่าเราเขาพูดอะไรบางอย่างอะแล้วเราก็แบบอะไร พอเราโตขึ้นนิดนึงอะก็ยังต้องโตไปอีกเราเข้าใจแล้วว่า ชีวิตมันปัจจัยมันมีอะไรบ้างมันปัจจัยสี่จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ